ก่อนอื่นขอเชิญชวนพี่น้องเกษตรกรท่านไหนพอมีกำลังทรัพย์บริจาคช่วยเหลือโรงพยาบาลสงฆ์ช่วยเหลือพระภิกษุสงฆ์อาพาธบริจาคช่วยเหลือโรงพยาบาลทั่วไปเช่นมูลที่โรงพยาบาลเด็ก มูลที่โรงพยาบาลรามาธิบดีช่วยเหลือผู้ป่วยยากไร้ผู้ป่วยอนาถาที่อยู่ในความรับผิดชอบของโรงพยาบาลเหล่านี้นะครับ ท่านใดประสงค์บริจาคสามารถบริจาคผ่านบัญชีใต้คลิปโดยตรงที่ผมแนบไว้ของโรงพยาบาลได้เลยนะครับ ท่านใดประสงค์บริจาคผ่านโทรศัพท์มือถือกดดอกจันเก้าแปดสี่ดอกจันหนึ่งศูนย์สี่เหลี่ยมกดออกบริจาคครั้งละหนึ่งร้อยบาททุกเครือข่ายมือถือ เพื่อสมทบทุนสร้างตึกผู้สูงอายุของโรงพยาบาลศิริราชนะครับก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านไว้ณที่นี้ด้วย เรามาตอบคำถามแรกกันนะครับว่าปุ๋ยอินทรีย์เคมีจะต้องมีธาตุอาหารทั้งหมดกี่ตัวถึงจะขึ้นทะเบียนได้และเขาถึงเรียกว่าปุ๋ยเคมีนะครับ ปุ๋ยอินทรีย์เคมีนั้นนะครับถ้าพี่น้องเกษตรกรผลิตแล้วหรือบริษัทต่างๆที่เขาผลิตที่ขายให้เราในปัจจุบันนี้ มีเงื่อนไขข้อกำหนดตัวนี้คือ ปุ๋ยอินทรีย์เคมีจะต้องมีธาตุอาหารหลัก ก็คือ เอ็น พี เค เนี่ยอย่างน้อยสองธาตุขึ้นไป นะครับพี่น้องเกษตรกรไม่งงนะครับ ธาตุอาหารหลักของพืชเนี่ยเราก็จะทราบดีนะครับว่ามีไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียม ถ้าเป็นปุ๋ยอินทรีย์เคมีเนี่ยเขากำหนดไว้ว่า จะต้องมีธาตุหลักอย่างน้อยสองธาตุขึ้นไปก็คือ เอ็น พี เค เนี่ยสามตัวเนี่ยอย่างน้อยจะต้องมีสองตัวขึ้นไปโอเคนะครับ ขาดตัวใดตัวหนึ่งก็ได้แต่อย่างน้อยให้มีสองตัว แต่โดยทั่วไปก็จะขาดตัวฟอสฟอรัสหรือตัวโพแทสเซียมอันนี้แล้วแต่สูตรนะครับโดยส่วนใหญ่ก็จะมีครบทุกสูตรเพราะว่ามันต้องการ ทุกธาตุอาหารอยู่แล้วนะครับแต่ที่ขาดสูตรหนึ่งก็จะมีเหมือนกันเดี๋ยวจะมีสูตรให้ดู ย้ำนะครับ คำตอบที่ว่าปุ๋ยอินทรีย์เคมีเนี่ยจะต้องมีธาตุอาหารหลักกี่ตัว ตอบก็คือสองตัวขึ้นไปนะครับคำถามข้อถัดมานะครับปุ๋ยอินทรีย์เคมีเนี่ย ปริมาณเปอร์เซ็นต์ธาตุอาหารเนี่ยจะต้องมีปริมาณเปอร์เซ็นต์ธาตุอาหารจำนวนเท่าไหร่พี่น้องเกษตรกรทราบกันไหมครับตัวนี้ เพราะว่าหลายท่านอาจสงสัยว่าเอ๊ะปุ๋ยอินทรีย์เคมีเนี่ย บางทีทำไมมันสูตรมันต่ำจังโอเคไหมครับแล้วบางทีมันมันต่ำเนี่ยมันก็จะมีเกณฑ์ของมันอยู่ ว่าต่ำปริมาณเท่าไหร่เราไปดูกฎข้อนี้กันนะครับ ปริมาณปุ๋ยอินทรีย์เคมีนะครับเขาบอกว่าอย่างนี้นะครับ ปริมาณธาตุรวมปริมาณรวมของธาตุอาหารหลัก ต้องไม่น้อยกว่า สิบสองเปอร์เซ็นต์ ของน้ำหนักรวม พี่น้องเกษตรกรอย่างนี้นะครับ เอาง่ายๆก็คือ เอ็น พี เค เนี่ย บวกกันแล้วต้องไม่ต่ำกว่า สิบสองเปอร์เซ็นต์ โอเคไหมครับ ต้องไม่ต่ำกว่า สิบสองเปอร์เซ็นต์ เหมือนหก สาม สาม เห็นไหมครับ หกบวกสามบวกสามเนี่ยเป็นเท่าไหร่ครับเป็น สิบสองเปอร์เซ็นต์ นี่คือเงื่อนไขเขาว่า ต้องไม่น้อยกว่า สิบสองเปอร์เซ็นต์ ของน้ำหนักรวม ก็คือ เอ็น พี เค สามตัวเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสูตรไหนก็ตามบวกกันแล้วห้ามต่ำกว่า สิบสองเปอร์เซ็นต์ โอเคไหมฮะ หรือ สี่ ศูนย์ แปด เหมือนกัน สี่บวกแปดก็ได้ สิบสอง อันนี้คือขั้นต่ำของเขา ย้ำนะครับคำตอบก็คือ ปริมาณธาตุอาหารรวมที่เป็นธาตุหลักเนี่ยต้องไม่น้อยกว่า สิบสองเปอร์เซ็นต์ ของน้ำหนักรวมนะครับ